เริ่มทำข้อสอบได้
แค่นี้ทำไมทำไม่ได้
ใจเย็นๆ อย่าให้ความกดดันมาปิดกั้นศักยภาพ ดูอย่างรุ่นพี่คนนี้สิ
ขอโทษนะครับ มีมอไหนให้ผมได้ใช้ศักยภาพในตัวเองบ้างไหมครับ
หมอนี้ได้ไหมจ๊ะ
เรื่องราวดีๆกำลังจะเกิดขึ้นที่นี่
ผมไม่กลัวการตัดสินใจที่ผิดพลาด แต่ที่กลัวคือการไม่มีโอกาสได้ตัดสินใจ
บอยจบบอยจบ
โลกทุกอย่างมันคือธุรกิจที่นี่จะสอนให้เรารู้จักธุรกิจ และถ้าเรารู้จักธุรกิจ ก็เท่ากับเรารู้จักโลก
พบกับพวกเขาในรั้วมหาวิทยาลัยคุณภาพ มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต สร้างธุรกิจสร้างมืออาชีพ
และเดี๋ยวพวกเราเนี่ยก็จะรวยจากความสวยและความงาม